ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยก็ทำให้ตื่นขึ้นมากลางดึกบ่อยๆนะครับ ลุกขึ้นมาฉี่นะครับ ก็ไปหาหมอครับ เพิ่งได้ทราบจากคุณหมอว่ามันเป็นอาการเริ่มต้นของเบาหวาน หมอก็ยังบอกว่าถ้าไม่รีบปรับพฤติกรรมหันมาออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหารที่มันช่วยลดน้ำตาลเนี่ย ต่อไปจะเป็นเบาหวานจริงๆ อาการตอนนั้นก็ไม่ใช่แค่ลุกขึ้นมาฉี่บ่อยๆนะครับ ก็ยังมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามตัวครับ แล้วก็บางครั้งรู้สึกสายตาพร่ามัวโดยที่ไม่รู้สาเหตุ บางทีก็มีอาการชาที่เท้า รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวครับ ซึ่งคนในครอบครัวเนี่ยเขาก็จะรู้ดี เพราะว่าผมก็จะพูดถึงเรื่องสุขภาพให้เขาฟังอยู่บ่อยๆ ด้วยความเป็นห่วงของคนในครอบครัวนะครับ เขาก็เที่ยวไปถามเพื่อนฝูงคนรู้จักนะครับ ว่ามีใครเป็นอาการเหมือนเราบ้าง เขาบอกว่าไปเจอเพื่อนคนหนึ่งครับ มีอาการเป็นเหมือนกับเราเลย เขาก็แนะนำมาบอกว่าดื่มLIFทุกวันเนี่ยประมาณ 2 เดือน อาการก็จะดีขึ้น ผมก็ไม่ลังเลใจนะครับ เพราะว่าเพื่อนเขาที่บอกมาเนี่ยเราก็รู้จักกันดีครับ ผมก็ทดลองดื่ม หลังจากดื่มมาได้ยังไม่ถึง 2 เดือนเลยครับ ก็พบว่าอาการดีขึ้น สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอย่างแรกเลยก็คือการลุกขึ้นฉี่กลางดึกเนี่ยนะครับหายไป ที่มาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะบอกเพื่อนๆที่มีอาการแบบเดียวกันนะครับ เพราะเข้าใจครับว่าเวลาเป็นแล้วเนี่ยอาการเป็นยังไง ความรู้สึกมันแย่ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งหลังจากที่ดื่มไปแล้วสักพักหนึ่งผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ สูตรสกัดที่บอกว่าเป็นสมุนไพรเข้มข้นเนี่ยนะครับ มันมีส่วนผสมอะไรยังไงบ้าง แล้วดื่มไปแล้วมันทำให้เกิดผลดีแบบนี้ ถ้าเราจะดื่มต่อไปต่อเนื่องจะมีผลข้างเคียงหรือเปล่า เราก็ติดต่อไปที่บริษัทนะครับ เพื่อจะขอข้อมูล เขาก็มีผลแลบรับรองครับว่าสามารถดื่มได้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่สกัดมาเพื่อบำรุงร่างกาย ไม่มีสารตกค้าง สมุนไพรในLIFผลิตขึ้นจากพืชพื้นบ้านครับ ปลูกโดยกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกในแหล่งเกษตรอินทรีย์ ได้รับการรับรองแหล่งเพาะปลูก แล้วก็ยังมีมาตรฐานรับรองต่างๆ อีกเยอะแยะเลยครับ